สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนสำบายดีเนาะ เป็นไงเนาะฮานอยเฮามื้อนี้ ฮานอยเฮามื้อนี้ไปเข้าตัวคนน้อยสิไปเข้าตัว เม็ดเดียวเนาะ เม็ดเดียว เม็ดเดียวไปเข้าหกหนึ่งเข้าตัวจอไว้เนาะ ก็ดีอยู่ดอก เอฟ ซี คันไปเล่นเอาตัวเฮาจอไว้ก็ได้เงิน ก็ดีใจนำผู้บ่เล่น ที่เลขวิ่งรูดเฮาก็เข้าเนาะเต็มๆ อื่นมากก็บ่เข้าเลขมันเป็นจังซี่ล่ะมันมีเข้ามีหลุด เอฟ ซี อะไรอะไรก็ไม่แน่นอน เซียนซูบอก เอฟ ซี แล้วว่าเล่นได้ต้องหยุดนะ ถ้าเล่นได้ต้องหยุด เล่นต่อมันเสียนะ เสียใจ หลายเนาะพี่เนาะ เซียนซาอุบอกมื้อเช้านี้ บอกให้ เอฟ ซี อยู่ คันเลขสามตัวไปมั่ง เอฟ ซี มาจับเอาไม้นั่น มันถึงทุกงวดเด้พี่ สองตัวนะ เลขสามตัวเฮามันก็พลาดไปแต้มเดียวมาละ เฮาให้สี่หกสองมันออกสี่หกสี่หนึ่ง เฮาให้หนึ่งหกหนึ่งมันออกหกศูนย์หนึ่ง มันกินเท่าแต้มเดียวมาเลขสามตัวเส้นเศร้า คันมามันจะเป็นตัวโต๊ด มีอยู่ใน เอฟ ซี เพราะว่าเลข เฮานั่น เลขแต่มันสิถูกทุกงวดทุกทุกทุกมื้อทุกวัน บ่ว่า เลขลาวสตาร์ฮานอยลาว วี ไอ พี แล้ว มันมีเหมือนพอเลขเฮาก็มีพร้อมอยู่แล้วนะ ถูกทุกงวด ถูกทุกวันแต่ว่าสามตัวมันสิ มันสิกินไปที่เฮาลงบ่ค่อยเขาลงไปครบสุดเนาะ เสียใจรบกวดเลยเด้อ ใส่กำลังเนาะ กำลังหน่อยเขาก็แพ้คือว่าอะไรสิเอา ผลวาสนา เอาจดเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อ จดเอาแคปหน้าจอเอาเอา หกนาทีก็ดีละเอาไปไล่ดอก ขอวันที่สามสิบ วิ่งหากับเก้าเนาะ ฮานอยมัดรวมเขาวิ่งหากับเก้าเด้อ เอฟ ซี เด้อ คือจังมือนี่แหละเลขสามตัวเขาเลขสามตัวมันก็คล้ายๆกันกับมือนี่แหละ มันนะเขาจอไว้ที่ ห้าเก้าห้า ห้าหกห้า แค่นี้นึงมึงดู จอไว้ให้ ห้าเก้าหกเขาบริตีแค่ประกาศเขียนไตเนาะ ไว้สี่สุดจอให้เนาะ วิ่งโลด เมื่อนี้ที่ วิ่งโลดได้เต็มๆเนาะไอ้สิ ได้ย่างเสียย่าง ก็ตัวเรียนมันก็มีอยู่ ขั้นตอนไปห้าห้าเก้าหรือว่าเก้าห้าเก้าเท่านั้นแล้วก็เท่านั้นล่ะ หรือเก้าห้าหกห้าห้าหกหกห้าหก มันจะอยู่ระดับนี้แหละสิมัน ฟันหาไป เช่นโซฟันหาแหละ แต่ว่าวิ่งบนบ่มีหลุด มือนี่เขาเต็มเต็ม เลขมันกำลังเรียนอยู่ที่ว่าท่านได้นิ่งมันเรียนอยู่ เขามันท่านใดมันคอมพิวเตอร์มันนั่งเรียนหน้าเรียนหลังอยู่ช่วง แคปหน้าจอด้วยสิได้แคปหน้าจอ ที่ปากกากระจดเอา เข้ากระเรียนให้มีระมัดความระมัดระวัง จะให้มีสติเนาะ จะไปพุ่งอย่าไปพุ่งผู้ใหญ่เด้ เอฟ ซี เอ้ย มันไม่แน่นอนอะไรอะไรก็ไม่แน่นอน วันนี้ เอฟ ซี ก็มั่นใจว่า เช่นถ้าว่ามั่นใจว่าเอฟ ซี จะได้อยู่มันหกหนึ่ง เม็ดเดียวเนาะ เอาสุดท้ายก็ขอให้ เอฟ ซี เฮาโชคมานำกันเด้อ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งในซองเลี้ยวของเซียนซาอุ เข้าไปแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้แน่ไอ้เลี้ยวนั่นน่ะ เอา โชคดีเฮงๆนำกัน มันๆกับฮานอยมัดรวมเฮามื้ออื่นสวัสดีครับผม